แอหมอมีโอกาสเป็นกฎประเทศครับ กฎประเทศป่ะนี่กูว่า
ผมว่าไม่ได้อ่ะลูกเนี้ย
ดูไว้อ่ะแล้วก็เรือนเหล็กเอาอ่ะ
มีครับ
ครับ
เข้ามาละ
มีเห็นกุญแจ
มาแล้วพี่ชายมาละ
ผมไม่ต้องไปหาพี่แล้วพี่มาผม
ผอกูอยู่ไหน
เอาละครับ
รอไม่อยู่
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนั้นไม่มีใคร
ก็มีแค่แกกับฉันนะที่ใหญ่สุด
รองผอ
เลขาอยู่ไม่เป็นไร
นี่ไงพี่บอลอยู่
ก็เลขา
พอพอครับ
เลขา
คุยดิครับผอ
เลขาเคลียร์ดิ
ผอเมวีครับ
พอ
พอพอหาย
พอหายหัวพอหายไปแล้วครับ
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่พอหาย
เจเจ
เกนจิ
อ๋อมันมีเรื่องบนเกาะ
หมอเรียกหรือนายกเรียก
นายกครับนายก
นายกนายกเรียก
มันมีเรื่องบนเกาะไอ้วุฒิ
น่าจะโดน
ไหนอะ
น่าจะโดนปะโดน
เขาอยู่ไหน
น่าจะโดน
อยู่เนี่ยยืนหัวขาว
ยืน มันไม่ไม่พูดอ่ะ
ไม่ไม่มันมันเป็นเหตุ
ต้องคุยกันก่อนครับต้องคุยกันก่อน
เฉย
เกนจิไปไหนแล้ววะ
ไอ้ที่เคลียร์เคลียร์บนเกาะไปแล้วแต่เห็นประกาศเรียกมาก็เลยมา
หายตัวไปแล้วพี่
แล้วแล้วมาแล้วเรียกเขามาแล้วก็หาย
ดีจริงเลยเชียวใช่พี่พี่ชาย
โดนใบปะนี่กูว่า มีกลิ่น
น่าจะเช็คอะไรอยู่มั้ง
ขอบคุณดาวด้วยนะครับขอบคุณดาวจากอาริดาด้วยขอบคุณพาวัลิสาด้วยขอบคุณพิยาทิพดาด้วยขอบคุณอรัญญาด้วยขอบคุณ
เคห้าห้าไปหรือยังอะเราติง
ไอจีเอาเลยไอจีไอจีเอาเลย
ไปใหม่สิเขากดมาแล้วอะ หาไม่เจอให้ประชาชนช่วยดูก็ได้นะ
ตอนเตียงเลยค่ะ
น่าจะบักหรือเปล่าลองลองวิ่งไปดูก่อน
เอ่อฮัลโหลครับเอ่อคนคนคนที่แทงหมอเดินมาไหนครับ
นี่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 ผมผม
เหตุเหตุการณ์เนี้ยมันมันผิดทั้งสองฝั่งอะครับก็คือของ พี่หลงก็คือแทงหมอผิดตามกฎเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ แล้วส่วนของหมอก็ผิดตรงที่ว่าแบบ ยังคือศพนั้นอะยังดำเนินการเหตุการณ์ไม่ไม่ไม่เสร็จอะแล้วหมอก็ไปอุ้ม
เบรกกิ้ง
ผมเอาอย่างนี้ได้ไหม ก็คือปรับพี่หลงหนึ่งแสนแล้วก็ปรับหมอหนึ่งแสน ก็คือหายกัน
อาจจะได้ แต่ถ้าหมอปล่อยตั้งแต่แรกมันก็ไม่เกิดขึ้น
อืมพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาปล่อย
พูดแล้วอ่ะ
เขาบอกไม่ได้ไม่ได้
เราพูดพูดขอขอให้ปล่อยแล้วด้วยครับอันนี้พูดแล้วนะ
ขอร้องไม่รู้กี่รอบว่าแบบเออทำให้ให้มันเสร็จเสร็จหมอบอกไม่ได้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 
เพราะเสียงตอนที่หมอพูดบนเกาะครับหมอหมอหมอพูดอย่างนี้คือหมอเขาพูดว่าเขาพูดในวอลแล้วก็พูดออกพูดใส่ผมว่าอุ้มไปแล้วผมปล่อยไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยหมอแบบนั้นไม่ได้สิเพราะว่าก่อนก่อนหมอจะอุ้มอ่ะผมบอกแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้เขาเป็นโจร มีมันมีมันมีคนที่เขาไม่ได้เป็นโจรแล้วเขาโดนคนพวกเนี้ยตีแล้วปล้นไปแล้ววันนี้ผมไปผมก็ไปเจอโจรแล้วผมก็ดันตีพวกโจรอ่ะสลบหมดใช่ไหมครับ แค่ว่า ตอนหมอมาถึงอ่ะก็ก็ย้ำก่อนแล้วว่าหมอครับตรงนี้คือโจรนะ
หมอไม่หมอพูดว่าหมอพูดว่านี่พี่หมอพูดว่าขอศพได้ไหมพวกเราก็บอกว่าเออเอาศพผู้หญิงไปได้เพราะผู้หญิงอ่ะไม่ใช่โจรเขามาช่วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวฝั่งโจรอ่ะขอเคลียร์ก่อน
ใช่ใช่ เพราะผมกำลังเช็คอยู่ว่าใครเป็นโจรนะครับแล้วแล้วอยู่ดีหมอก็วิ่งมาอุ้มไปเลย
มีเบล
ปัญหาคือหมอจะขึ้นฮอกลับด้วยนะหมอไม่ได้แบบยืนคุยกับผมต่อนะหมอคุยแต่วอไม่คุยกับผมแล้วหมอก็จะขึ้นฮอกลับในโทนี่ต้องวิ่งไปขึ้นจอกขึ้นฮอ
ไม่ได้อ่านกฎหมอละเอียดนะอย่างกฎกฎของหมอคือช่วยคนที่เกาะคือยังไงบ้างครับ
มีเบล
คือผอเคยบอกผมครับ
อ๋อ
คือเขาบอกว่าเวลาเราอุ้มศพแล้วครับเราไม่สามารถปล่อยทิ้ง
ไปซิมึงอะ
แต่ผมบอกก่อนหมออุ้มอีกนะครับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ผมได้ยินอยู่ครับแต่มันมัน ผมใช้เมนูอุ้มอะครับมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครผมอุ้ม ขึ้นมือหมด
อืม
แต่ผมก็พูดแล้วจริงๆนะครับผมพูดตรงๆตรงที่หมอกำลังเดินมาเลยผมก็พูดว่าอย่าพึ่งครับ
แต่เออคือคือมันอย่างนี้ครับหมอไอ้เรื่องหมอหมอหมอไม่รู้ว่าใครเป็นใครผมเข้าใจได้นะแต่ว่าผมก็พูดแล้วว่าผู้หญิงอะ
จริงครับ
แล้วผู้หญิงมีคนเดียว
โจรเป็นแต่ผู้ชายใช่ งั้นถ้าหมอจะบอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่หมอน่าจะต้องรู้เพศหรือเปล่าครับอันนี้ทำทำเฉย
คือถ้าเกิดผมมองมองแบบกลางๆเลยนะคือถ้าเกิด ไม่เกิดเหตุการณ์ที่หมออุ้มแล้วหมอปล่อยอ่ะ พี่หลงก็จะไม่ทำเหตุการณ์นั้นถูกไหม
ไม่แทงอยู่แล้ว
ไม่ผิดอ่า
ไม่คิดจะยุ่งอยู่แล้ว
ไม่มีเหตุจำเป็นต้องแทงครับ
ขอยังไง
แล้วผมก็ไม่ได้จะกักตัวโจรไว้ที่เกาะด้วยแค่อยากรู้ครับว่าโจรแบบขอเช็คของกันอ่ะ
ใช่ผมจะได้ตรวจสอบก่อนครับว่าโจรคือมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงเวลาที่ตรวจเลยอะ
เพราะผมก็ พอผมก็ เขาบอกมาว่าเวลา
เข้าใจเข้าใจเราเราก็ทำตามคำสั่งเขานั่นแหละเข้าใจ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นอ่ะมันคือเหตุการณ์แบบซึ่งหน้าเฉพาะหน้ามัน
คือ
จะบอกว่ามันกฎเซิร์ฟเวอร์มันก็คือกฎเซิร์ฟเวอร์แต่ว่ามัน
อธิบายให้ฟังก่อนว่าพวกผมอ่ะอธิบอกหมอแล้วนะว่าให้พูดให้หมดว่าว่าว่าพวกผมมาพูดอะไรบ้าง แต่หมอพูดแค่ว่าพูดในวอลเหมือนพูดแค่ว่า
ใช่ก็
อุ้มศพไปแล้ว
กำลังถามอยู่
สุดท้ายสุดท้ายคุณกำลังถามคุณสุดท้ายคำตอบของคุณคือ เออให้ไม่ได้ครับ
กับใช่ใช่
อืม
ตอนที่คุณคุณหมอกำลังถามเขาอุ้มไปแล้วเนี่ยคุณหมอถามแล้วอุ้มไปด้วยอ่ะมันเลยเป็นแบบนี้
เอออุ้มไปก่อนถามอ่ะ
ถ้าตรงๆก็หมอทำงานผิดพลาดครับ เพราะว่าผมสื่อสารกันแล้วอะ ผมก็ผิดในส่วนที่ผมแทงหมอ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณหมอฟังผมสักนิดนึง
ก็อีกอย่างอีกอีกอีกอย่างนะคุณหมอผมผมไม่ได้ว่านะ แต่หมายถึงแบบว่าคุณหมอบอกว่าเห็นพวกผมปล้นต่อหน้า คือพื้นที่ก็ไร้ไร้กฎหมายนะ คุณหมอ
ครับ
ครับ บอกไว้ก่อนมันมันไม่ใช่แล้วคุณหมอเป็นหมอ คุณหมอก็ทำหน้าที่หมอเลยพวกผมก็ทำหน้าที่พวกผมผมไม่ยุ่งกับหมออยู่แล้ว
ประเด็นหลักเลยครับ
ครับ
โจรอ่ะ เปิดพวกผมก่อนด้วย
นั้นเขาไม่รู้อยู่แล้วพี่
แต่แต่ผมเข้าใจครับคุณหมอ
ถึงว่า
คุณหมอ
เอาตัวนี่ไงโจรต้องเอาโจรให้เสร็จก่อนไงแล้วบอกให้เอาตัวไปเฉย
คุณหมอพูดด้วยแหละว่า ต้องต้องทนเห็นเขาจบแบบนี้เหรอผมเข้าใจครับคุณหมอแต่
เอางี้
แต่มัน
หมออ่ะเข้าใจมุมหมอคือคือหมอก็ทำตามแบบว่าขั้นตอนการทำงานของหมอ แต่ผมอยากให้หมอทุกคนอ่ะ ในโรงพยาบาลอ่ะ ให้ให้แบบตัดสินใจเองได้บ้างอ่ะ คือแบบเรื่องเรื่องมันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
โมจิกับวิป
เหตุการณ์นี้ไม่จำเป็นต้องแบบยึดตามกฎร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ไม่รู้ว่าเป็นโจรกับโจรหรือว่ายังไงนะอันเนี้ย ก็คือพี่ไปเทียงแทงโจรมาใช่ไหมแล้วเขาอุ้มศพโจร
ใช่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 
ก็คือเราอยากจะรู้ว่าโจรคือใครใช่ไหมแล้วหมอก็อุ้มไปเลย
ใช่ มันยังไม่ได้ทันได้ค้นยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย
คือบางบางเหตุการณ์นะครับ ถ้าเกิดแบบฝั่งหมอหมอหมอปิดเปิดไปบิดเบอร์หน่อยฮัลโหล
จีวิปเปอร์หน่อย
คือบางอย่างอ่ะเราเราตัดสินใจตามวุฒิภาวะของเราได้เลยอ่ะก็คืออะไรควรอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบคิดถึงผลที่ตามมาว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้ว อย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาอะไรเงี้ยเราตัดสินใจเองได้ครับ อะไรผิดว่าไปตามผิดค่อยมาเคลียร์กันทีหลังได้ แต่ถ้าเกิดเรื่องที่มันเกิดณตอนนั้นอ่ะ ก็คือถ้าใครผิดอะไร ก็ให้มันดำเนินไปก่อน แล้วค่อยมาแจ้งทางหลังบ้านทีหลัง อันนี้มันน่าจะดีกว่าครับ
ครับ
อืมผมผมอยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าแบบ ขึ้นอยู่กับแต่ละเคสเลยอะไม่จำเป็นต้องแบบอุ้มแล้วปล่อยไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เข้าเข้าใจครับว่าแบบ อุ้มแล้วปล่อยไม่ได้คือแบบก็ช่วยชีวิตเนาะก็คือช่วยชีวิตคนอะไรเงี้ย
ครับ
เห็นเขาโดนปล้นโดนอะไรอะไรเงี้ยเข้าใจครับ แต่ว่ามันเราไม่รู้ไงว่าไอคนที่โดนปล้นโดนอะไรไปทำอะไรมา เราจะไม่รู้มุมมองอีกฝั่งหนึ่งไงเราก็หน้าที่ของหมอคือช่วยคนเนาะผมเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดเขาพูดเขาอะไรแล้วอะก็ต้องมันมันคือการคุยกันนะครับเขาก็ไม่ได้อยากทำหมอใช่แต่หมอก็อยากช่วยชีวิตคนมันมันอยู่ที่การคุยกันมากกว่าเรื่องพวกเนี้ย
ครับพี่ อ่ะ
อยากได้ชุดที่อันนี้ข้างหน้าใส่อะเสื้อสีแดงอะเออสู้
เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ย
อ๋อกฎประเทศครับเป็นมันเป็นที่เกาะครับกฎประเทศอะ
มันคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่หมอโดนทำร้าย
ครับ
อ่า เรื่องนี้ผมตัดสินใจว่าแบบตัดสินเลยนะว่าแบบฝั่งดูไว้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
ให้มองกลางๆนะมองกลางๆอย่าเห็นแบบบอกว่าผมเข้าข้างอะไรนะ
ครับ
คือก็คือเกิดเหตุการณ์คือถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยถ้าหมอทำตามที่เขาร้องขอ มันคงไม่เกิดเหตุการณ์ต่อไป
ที่บางมาแล้ว
ครับ
ทางดูไว้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ทางหมอก็คือ ก็ผมอยากให้หมอไปคุยกันใหม่ เรื่องแบบการตัดสินใจอะครับ เหมือนอ่าหมอรักชีวิตคนไข้ได้ครับ แต่หมอต้องรักชีวิตตัวเองด้วย ผมอยากให้ใช้คำนี้มากกว่า อืม ถ้าเขาร้องขออะไรเขาถืออาวุธ หมอก็ยอมเขาไปก่อนครับ ให้เป็นเรื่องของตำรวจก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันไม่มีกฎหมายอะบนเกาะอะคือเราต้องรักชีวิตเราก่อน
ครับ
แค่นั้นเองครับผม ลองลองคุยคุยกันดูครับ มีอะไรปรึกษาผมได้เดี๋ยวผมไปคุยด้วย โอเคครับ ทางดูไว้ไม่มีอะไรติดใจกับหมอไหม
ไม่มีครับ ก็ขอโทษครับที่ที่แทงไปครับ
ครับผมก็ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษเหมือนกันครับ ขอโทษแทนหมอด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับรถครับหมอ
พี่ชี
เสียงหมอน่ารักจังวะ
โอ้ย
โอ้ใจลั่นนะมึง
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
เนี่ยพี่ฉี
อะไรว่าไง
ผมผมจะเคลียร์ที่ผมหยุดสองวันนะ
เออ
จะเตะบอลกันเหรอครับพี่
สองแสน
เตะมือไอโจ
วันละแสน
สองแสนห้า
ขอโทษครับ
ทำไมอีกห้าหมื่นอ่ะพี่
เพราะว่าเมื่อคืนเล่นอดอปสองลูก
ก็สองอ๋อลูกละห้าหมื่นไง ก็ลูกละห้าหมื่น
ก็ลูกละห้าหมื่นแล้วก็มึงหยุดหยุดด้วยไงก็หยุดก็หยุดก็ห้าหมื่นแล้วก็ไอ้ดับลูกละห้าหมื่นก็เมื่อวาน
ใช่
ใช่ครับพี่ผมก็โดนครับพี่ผมโดนผมโดนเหมือนกันครับ
สายแสนห้าไง ตัววันก่อนก็แค่ก็แค่แสนเดียวเพราะว่าวันก่อนมันเล่นอดอปแค่สี่ทุ่มแล้วก็
อ๋อลูกเดียว
ใช่สองแสนห้าไงถูกต้องไหม
เออตามนั้นอะพี่
แล้วก็เห็นว่าเกียร์ไม่ส่งแคปด้วย
ส่งแล้วส่งแล้วเนี่ยผมผมเพิ่งมาไง ผมเลยไม่ได้ส่งเนี่ยเดี๋ยวไปเอามาให้
ใช่เปล่า
เออมีเลขอะไรครับพี่
หนึ่งสามสามเก้า
เคลียร์เคลียร์แล้ว
ลบชื่อก่อน
เงินเงินเงินแก๊งอยู่ใครนะคือมึงใช่ไหมเก็บเงินแก๊ง
เออใช่ใช่เพื่อนใช่
นี่ค่าเกาะสามแสน
ค่าเกาะอะไรไว้บัง
ซื้อเกาะต่อกลับมา
อ๋อเสื้อเกราะโอเคไปถึงเกราะไอ้นี่หนึ่งสามสามเก้า
ก่อนนะ
หนึ่งสามสามเก้าเพื่อน
อ่ะได้เลย
สี่สิบตัว
หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
แสน
พี่แรปผมอยู่ได้ถึงอาทิตย์